สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันกับคลิปถามตอบประจำวันเสาร์นะคะ วันนี้ไม่ลีลามาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลย คอมเมนต์นี้เขาถามว่า เดี๋ยวนี้คลิปลงช่วงสายๆเมืองไทยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะกุ๊กไก่เปลี่ยนเวลาลงคลิปนะคะ คือตีห้าของที่นี่นะคะกุ๊กไก่ตั้งโปรแกรมไว้ตีห้าของอิตาลี คลิปก็จะถูกปล่อยออกไป ซึ่งเวลาที่ไทยอ่ะเมื่อก่อนมันจะเร็วกว่าอิตาลีหกชั่วโมง แต่ตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไป เมืองไทยจะเร็วกว่าอิตาลีห้าชั่วโมงนะคะ เพราะว่ายุโรปยังใช้กฎเกณฑ์ในการเปลี่ยนเวลาเดินหน้าถอยหลัง ในแต่ละปีเนาะก็คือฤดูหนาว เมืองไทยจะเร็วกว่าอิตาลีหกชั่วโมง แต่ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิจนถึงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ จะเร็วกว่าห้าชั่วโมงจะมีความแตกต่างกันเนาะเรื่องเวลา อ่ะข้อต่อมาคอมเมนต์นี้ คุณกุ๊กไก่ดิฉันดู TikTok ของประเทศอิตาลี เมืองติดทะเลสวยมากๆ ทาสีตึกสีส้มสวยๆสีชมพูสวยมาก เมืองก็เป็นทางเดินเล็กๆ ปลูกดอกไม้สวยมากๆ คุณกุ๊กไก่ไปเที่ยวหรือยังคะเมืองสวยมากๆ ยังเลยกุ๊กไก่ยังไม่เคยไปเที่ยว เมืองติดทะเลที่แบบไกลๆนะคะ เคยไปเมืองติดทะเลใกล้ๆเท่านี้ก็สวยแล้วนะ อิตาลีนี่สวยมากจริงๆนะคะ เพราะว่าชาวอิตาเลียนน่ะชอบเอ่อเขาเรียกอะไรแต่งหน้าบ้าน แต่งทางเดินอะไรแบบนี้ช่วงที่มีดอกไม้บานก็คือช่วงนี้นะคะจะยิ่งสวยมากๆเลย คอมเมนต์ต่อมา สองเมนูคะน้าไดโนเสาร์นี้น่าอร่อยจังเลยต้องทำตามบ้างแล้วสำหรับราดหน้าคงจะทำได้ แต่เมนูอิตาเลียนต้องพยายามหาวัตถุดิบโดยเฉพาะแป้ง หรืออาจจะดัดแปลงเอาคงจะได้ไหมคะน้องกุ๊กไก่ถามหน่อยค่ะ ถ้าเอามาทำเป็นเมนูคะน้าไดโนเสาร์อบชีสแทนผักโขมจะได้ไหมคะ อืมได้นะคะพี่หมู แต่ว่ามันจะไม่เหมาะเลย เพราะว่า ความที่เป็นตระกูลคะน้าตระกูลขล่ำไอ้กะหล่ำมันจะมีความขมนิดๆนะ มันจะไม่เหมือนผักโขม ผักโขมจะมีความหวานมากกว่าทำได้เหมือนกันแต่ว่าจะไม่อร่อยเท่าผักโขมนะคะ ลองเมนูนี้เอาไป ตากแห้งสักนิดนึงให้หมาดๆแล้วก็เอามาอบนะคะ กินเหมือนสาหร่ายเลยกุ๊กไก่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แล้วแต่คนชอบนะคะไอ้ไอ้ใบคะน้าไดโนเสาร์อบเนี่ย คอมเมนต์ต่อมามาจากคลิป <laughs> ที่กุ๊กไก่ลงคลิป แต่งงาน สิบสาม ปีผัวไม่เคยให้ได้นอนเต็มที่สักคืน คุณป้าคนนี้คอมเมนต์ว่า ป้าก็หลงว่าหนูถูกสามีจุกรูทุกคืน <laughs> โอ้ย พี่มิกไม่บ้ากามนะ กุ๊กไก่เลือกแล้วนะคะ ไม่ชอบผู้ชายบ้ากาม <laughs> แล้วก็ <laughs> มันช่องของกุ๊กไก่มันไม่ทะลึ่งอ่ะอ่ะพูดง่ายๆไม่มีคลิปไหนที่ทะลึ่งนะคะ ไม่มีคลิปไหนที่ส่อแววลามก กุ๊กไก่ไม่ลงคลิปแนวนั้นนะคะ ข้อต่อมา เนียบกันจังเลยนะคะ พี่กุ๊กไก่กับน้ำหวาน บ้านแก้วถูแค่ตอนเช้าค่ะ ถ้าระหว่างวันมันเลอะก็ไม่ได้ถูอีกแล้ว ถ้ามีฝุ่นก็อาจจะกวาดซ้ำบ้าง พื้นที่สวนผักพี่กุ๊กไก่กว้างยาวเท่าไหร่คะ ไม่แน่ใจว่าพี่กุ๊กไก่เคยบอกหรือยัง แต่แก้วความจำสั้นเลยขออนุญาตถามค่ะ พี่ยังไม่เคยบอกจ้าน้องแก้ว อย่าว่าตัวเองความจำความจำสั้น ที่สวนผักที่บ้านคุณน้านะคะ เนื้อที่ประมาณ ร้อยกว่าๆนะร้อยกว่าๆตารางเมตรนะคะ ไม่ถึงสองร้อยนะ แล้วก็เรื่องความเนียบนะคะ พี่ก็ไม่ได้เนียบนะ แต่ว่าคือมันมีนิสัยนี้มามาติดตัวมาตั้งแต่ตัวเองจำความได้เนาะเพราะว่าที่บ้านอ่ะพ่อกับแม่เป็นคนรักสะอาดก็สอนให้เราดูแลบ้านดูดูแลอะไรแบบนี้มันก็ติดตัวมาตลอดเนาะ คอมเมนต์ต่อมา กระเทียมต้องแกะเปลือกออกก่อนหรือเปล่าครับ หรือต้องแช่น้ำให้งอกก่อนหรือเปล่า จึงจะนำมาปลูกถึงจะงอก คราวหน้าลองทำดูนะคะเผื่อจะ work มะนาวน่าจะโดนเชื้อราหรือเปล่า ลองเอาพริกตะไคร้กระเทียมมาปั่นเอาน้ำมาฉีดพ่นดูครับ อาจจะช่วยบรรเทาใบเป็นโรคได้ ขอบคุณนะคะ แต่ว่า เอ่อไม่ใช่เชื้อรานะคะ เป็นเพลี้ยชนิดหนึ่ง ต้องใช้สารเคมีอ่ะไม่งั้นนะคะ มันจะไม่รอด เพราะมันเป็นเยอะมาก มันไม่ใช่การป้องกัน มันคือการรักษาเยียวยาต้องใช้สารเคมี ฉีดพ่นไปแล้วครั้งหนึ่งอาการเขาดีขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็เรื่องกระเทียม การปลูกกระเทียมนะคะ ถ้าเป็นกระเทียมกลีบปกติจะไม่มีการแกะเปลือกเด็ดขาด ไม่มีการเอาไปแช่น้ำนะคะ ถ้าปลูกกระเทียมด้วยกลีบกระเทียมก็คือเอาไปจิ้มในดินเลยเนาะ ต้องใช้กระเทียมที่แห้งเนาะ แห้งสนิท แล้วก็ กระเทียมที่กุ๊กไก่ปลูกปีที่แล้วนะคะ ที่มันมาจากเมล็ดกระเทียมอะ ซึ่งกุ๊กไก่แกะเปลือกออกนะ แล้วก็มีคุณผู้ชมมาคอมเมนต์ด้วยว่าแกะเปลือกออกระวังจะเน่า แต่มันไม่เน่านะคะ เพราะว่ากุ๊กไก่ไม่ได้แกะเปลือกออกทั้งหมด มันยังมีเยื่อบางๆเหลืออยู่เนาะ ตอนนี้มันก็งอกขึ้นมาแล้วนะคะ มันอาจจะงอกช้าหรืองอกไม่หมดกุ๊กไก่ก็ไม่แน่ใจเนาะ ข้อต่อมาคอมเมนต์นี้ สัปดาห์หนึ่งลูกกุ๊กไก่ทำกับข้าวอาหารไทยกี่วันคะ เพราะดูคุณมิกจะชอบทานอาหารไทยซะมากนะคะ อาทิตย์หนึ่งกุ๊กไก่ทำอาหารไทยประมาณสองวันสามวันไม่เกินนั้นนะคะ คอมเมนต์ต่อมาเขาถามว่าอยู่ประเทศไหนคะ อยู่อิตาลีค่ะ คอมเมนต์ต่อมาเขาคอมเมนต์ว่าต้นกล้วยต้องตัดหัวปลีออกค่ะถ้าไม่ตัดกล้วยจะไม่โตเอาหัวปลีไปต้มราดน้ำกะทิกินกับน้ำพริกปลาทูอร่อยมาก อืม ที่กุ๊กไก่ยังไม่ตัดมีเหตุผลนะคะเพราะว่ามันยังอยู่ใน ช่วงฤดูหนาวอะที่ผ่านมาอากาศถึงตอนนี้มันเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วอากาศมันก็ยังเย็นอยู่นะตอนกลางคืน เราปลูกพืชเมืองหนาวเราต้อง เข้าใจนะคะว่า ตัดแต่งกิ่งหรือจะตัดส่วนไหนของต้นไม้เนี่ยได้ในช่วงไหนในเดือนไหนหน้าหนาวห้ามทำเด็ดขาดนะหน้าหนาวห้ามตัดแต่งกิ่งอะไรออกทั้งสิ้นนะคะเพราะมันจะเป็นการทำร้ายต้นไม้อาจจะทำให้เขาตายหรือมีปัญหาได้การตัดแต่งกิ่งต้นไม้หรือตัดส่วนไหนของต้นไม้ออกคือทำให้เขามีแผลเพราะฉะนั้นเราอยู่เมืองหนาวเราไม่สามารถทำได้ทั้งปีเหมือนเมืองไทยนะคะใครอยู่เมืองหนาวจะต้องเข้าใจเอ่ออากาศด้วยเนาะว่าทำได้หรือทำไม่ได้นะคะจะต้องรอเดี๋ยวก็จะตัดแล้วนะคะ แล้วมีอีกเรื่องนึงกุ๊กไก่ยังไม่ได้เล่าเลยนะได้แต่โมโหกับพี่มิก ต้นกล้วยเห็นไหมจำกันได้ไหมเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะที่ไปสวนผักครั้งล่าสุด กล้วยใบโกรนหมดเลย คือ น้าเขยเป็นคนตัดนะคะเขาไม่เข้าใจกุ๊กไก่โกรธมากเลยนะวันวันนั้นอะที่ไปสวนผักประมาณสักสองสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วล่ะ แวบไปสวนผักไม่ได้แบบไปเก็บผักหรืออะไรคือเข้าไปดูเฉยๆเพราะว่าตอนที่เราขับรถผ่านต้นกล้วยมันสูงมากใช่ป่ะขับรถผ่านจากถนนข้างหน้ามันมองเห็นได้อะเรารู้สึกว่าเฮ้ยต้นกล้วยเราแปลกๆว่ะ วันรุ่งขึ้นอะหลังจากที่ขับรถผ่านก็เข้ามาดู ต้นกล้วยโกรนหมดเลยคือโอ้โหเห็นวินาทีนั้นโมโหมากอะโมโหสุดๆเลยไม่มีใครอยู่บ้านด้วยนะ คือตัดทำไมอะคือมันตัดไม่ได้ห้ามตัดห้ามอะไรทั้งสิ้นตอนอากาศหนาวคือโกรธมากโกรธมากกลัวกลัวว่ากล้วยมันจะตายเราอุตส่าห์ปล่อยใบเอาไว้ถึงมันจะแห้งบ้างอะไรบ้างให้มันเขาเรียกอะไรอะ ให้ต้นมันไม่แย่มากไปกว่านั้นเนาะแล้วก็คลุมปลีปลีกล้วยเครือกล้วยด้วยอย่างเงี้ยกูเคยโกรธมากวันนั้นกลับมานะแบบ ไม่รู้ไงคิดว่าน้าสาวเป็นคนตัดบอกโหยโมโหมากเลยคือแบบ ต้นไม้ของเราอะถึงจะไปปลูกที่ที่ของเขาแต่ครึ่งหนึ่งมันเป็นของแม่เธออย่ามา อย่ามาอย่ามายุ่งกับต้นไม้ของฉันได้ไหมคือโกรธมากเลยแบบ เราก็ตัดหน่อเล็กๆที่โผล่พ้นดินขึ้นมาตัดเหี้ยนเลยอะ ซึ่งแบบโหยวันนั้นโกรธสุดๆเลยนะ คือหน้าหนาวอะอากาศมันยังหนาวอยู่ห้ามตัดแต่งกิ่งอะไรทั้งสิ้นต่อให้ใบมันแห้งมันอะไรแต่ก้านมันยังสดห้ามตัดเนาะ แต่ตอนนี้ก็หายโมโหแล้วล่ะเพราะว่ายอดอ่อนมันก็โผล่ขึ้นบ้างแล้วแต่ไอ้ต้นที่มีลูกอะ มันไม่มีอะไรโผล่เขียวขึ้นมาเลยคือเดี๋ยวมันก็ต้องตายเนาะ เอ้ยรอดูนะกล้วยไม่รู้มันจะเป็นยังไงงงมากเลยกับสายพันธุ์งงมากเลยกับการเจริญเติบโตของมัน คอมเมนต์ต่อมาเขาถามว่าอาร์ติโชกคืออะไรคะอาร์ติโชกก็เป็นผักชนิดหนึ่งนะคะ คอมเมนต์ต่อมาพ่อแม่พี่มิกเป็นคนอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮาต้องอายุอายุยืนแน่ๆเลย ต้องอายุยืนแน่ๆเลยค่ะทั้งสองอายุเท่าไหร่กันบ้างคะแล้วแล้ว โอ้ยเดี๋ยวขออ่านใหม่นะ ขออ่านใหม่นะทุกคน คลิปไหนไม่พูดผิดคือตัวปลอมไงตัวจริงเอาใหม่น้องแก้วเขาคอมเมนต์มาถามว่าพ่อแม่พี่มิกเป็นคนอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮาต้องอายุยืนแน่ๆเลยค่ะทั้งสองอายุเท่าไหร่กันบ้างแล้วคะพี่กุ๊กไก่เมนูใหม่น่ากินมากค่ะ <laughs> อ่ะถูกแล้ว พ่อกับแม่พี่มิกนะคะ อายุเท่าไหร่แม่อายุเจ็ดสิบปีนี้ใครเชื่อบ้างยังสาวอยู่เลยเนาะพ่ออายุเจ็ดสิบห้านะคะ คอมเมนต์ต่อมา แมวไทยมีวิธีขย้อนเอาเส้นขนในท้องออกมาโดยกลืนใบตะไคร้แล้วแมวของคุณกุ๊กไก่ใช้วิธีไหนในการขย้อนขนออกมาคะ ตะไคร้ก็เป็นหนึ่งในพืชที่แมวกินได้นะแต่ว่า แมวที่บ้านกุ๊กไก่ที่บ้านแม่นะก็ไม่กินตะไคร้นะคะเขาชอบกินหญ้าเพราะว่าที่บ้านเนี่ยมันมีสวนเยอะเนาะเป็นที่กว้างๆเขาใช้กินหญ้านะคะแมวของกุ๊กไก่ก็เหมือนกันกินหญ้าในสวนนะคะหญ้าที่ขึ้นในสวนแบบนี้เลย คอมเมนต์ต่อมาตำน้ำพริกกะปิใส่เนื้อปลาทูน่าแปลกอร่อยไหมคะก็พออร่อยนะคะแต่ว่าอร่อยไม่เท่าปลาปลาย่างหรือปลาทูเนาะ คอมเมนต์ต่อมาสามีของคุณไม่สามารถอยู่ได้โดยไม่มีทีวีมันไม่น่าสนใจที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้เขาเขียนมาเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะนี่กุ๊กไก่แปลมาเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว อืม <laughs> กับอีกแค่ผู้ชายดูทีวีนะคะคือ <laughs> มันไม่มันไม่ขนาดนั้นเนาะสำหรับความคิดของกุ๊กไก่อะ เพราะว่าตอนกุ๊กไก่กินข้าวก็ชอบดูละครมากๆเหมือนกันนะ คอมเมนต์ต่อมาสวัสดีกุ๊กไก่ป้าสั่งเม็ดดอกอาร์ติโชกมาแล้วไม่รู้ว่าปลูกแล้วจะได้ผลหรือเปล่าไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณป้ากุ๊กไก่ตอบได้เลยนะคะไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้บั่นทอนจิตใจนะแต่ว่าอาร์ติโชกนะคะมันจะปลูกได้ในที่ที่มีอากาศหนาวเย็นอย่างบนดอยบ้านเราจะปลูกได้ในฤดูหนาวเท่านั้น อย่างอิตาลีนะคะก็ปลูกได้ คือช่วงนี้คือกำลังมีดอกแต่ถ้าอากาศร้อนมาแม้แต่ต้นของเขาก็ตายนะคะ เวลาเราจะปลูกผักอะไรอ่ะเราควรจะศึกษาก่อนว่าผักนั้นๆมันเหมาะกับสภาพอากาศแบบไหนเนาะ คอมเมนต์ต่อมาน้องกุ๊กจ๋าทำราดหน้าตอนปรุงรสพี่ไม่เห็นน้องปรุงน้ำตาลเลยชาวอิตาเลียนไม่กินหวานเลยหรอคะหรือว่าน้องกุ๊กไก่ไม่ชอบหวานเองจึงไม่ใส่น้ำตาลในราดหน้าเพราะคนส่วนใหญ่เขาจะปรุงน้ำตาลลงไปด้วย หูคอมเมนต์นี้นะ ทำให้เห็นเลยว่าคนไทยติดหวานกันมากเลยนะคะพี่เล็กคอมเมนต์นี้เป็นของพี่เล็กนะคะ เออ เมื่อก่อนนะตอนที่กุ๊กไก่อยู่เมืองไทยสิบกว่าปีที่แล้วอาหารเนี่ยยังไม่หวานเท่านี้เลยไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้นแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่ซะทั้งหมดนะกุ๊กไก่ไปเมืองไทยปีที่แล้วก็ยังได้กินอาหารอร่อยๆหลายที่เลยนะเพราะว่าไม่ทำหวานจนเกินไป คือ มันหวานอยู่แล้วนะคะราดหน้ากุ๊กไก่ทำราดหน้าเนี่ย เส้นเอาไปผัดซีอิ๊วดำหวาน น้ำราดหน้าเนื้อไก่มีความอูมามิหวานหวานคะน้าไดโนเสาร์ก็หวาน แครอทก็หวานน้ำมันหอยที่เอาลงไปผัดก็หวานเพราะฉะนั้นนะคะคือมันพอแล้วแล้วมันก็กลมกล่อมพอดีแล้ว ชีวิตติดหวานมากเราจะมีแต่โรคภัยนะ ถ้างดหวานได้ก็ควรจะงดนะคะกุ๊กไก่ไม่เป็นคนติดหวานนะแล้วยิ่งชาวอิตาเลียนนะคะไม่ต้องพูดถึงเลย เขาไม่ชอบใส่น้ำตาลในอาหารคาวเท่าไหร่นอกจากใส่เพื่อตัดรสให้มันกลมกล่อมเท่านั้นเอง เพื่อสุขภาพเนาะห่างหวานกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมที่ติดหวานเนาะ ข้อต่อมาคอมเมนต์นี้เขาถามว่าถามเป็น รู้ครับน่าจะเขียนว่าถามเป็นความรู้ครับคนอิตาลีเขาคิดยังไงกับคนเอเชียครับ คนอิตาเลียนคิดยังไงกับคนเอเชีย เขาคิดดีพอสมควรเลยเขาชื่นชมคนเอเชียมากกว่าชื่นชมคนชาติอื่นในยุโรปด้วยกันเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเขาชื่นชมชาวเอเชียว่าเป็นคนขยัน ขยันทำมาหากินซื่อสัตย์แล้วก็ไม่ก่อปัญหาในประเทศของเขา เขาจะไม่ชอบพวกประเทศตามยุโรปตะวันออกที่มาอยู่ในอิตาลีนะคะที่จะมาก่อปัญหาเป็นโจรขโมยกันเยอะมาก คอมเมนต์ต่อมา เมนูนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะไม่น่ากินเลยค่ะอาจเป็นเพราะเราไม่คุ้นคอมเมนต์นี้มาจากเมนูที่ไอ้คลิปที่กุ๊กไก่ทำราดหน้าแล้วก็อาหารอิตาเลียนหน้าตาประหลาดที่ชื่อว่าฟารินาตาหน้าตามันไม่น่ากินจริงๆกุ๊กไก่เข้าใจนะแต่ว่า เราอย่าตัดสินอาหารจากหน้าตานะคะกุ๊กไก่เป็นคนชอบชิมชอบลองชอบที่จะอยากรู้ เป็นแล้วแล้วก็เป็นคนติดอาหารไทยติดรสชาติอร่อยด้วยเพราะฉะนั้นถ้ากุ๊กไก่บอกว่าเมนูไหนอร่อย ทุกคนเชื่อได้เลยกุ๊กไก่เป็นคนที่ติดอาหารไทยมากติดความกลมกล่อม อย่าดูถูกนะคะว่าอาหารเมนูง่ายเอ่อส่วนผสมง่ายๆใส่อะไรไม่กี่อย่างมันดูแล้วไม่น่ากินไม่น่าอร่อยต้องลองชิมนะคะอย่ามองแค่หน้าตา คอมเมนต์ต่อมา ลองใช้คะน้าไดโนเสาร์ทำราดหน้ากินก็อร่อยดีค่ะแต่ใบมันเหนียวกว่าคะน้านิดหน่อยค่ะแต่ก็ใช้แทนกันได้ที่บ้านก็ปลูกเหมือนกัน หนูดูในคลิปของพี่กุ๊กไก่ถึงได้รู้ว่าคะน้าไดโนเสาร์ต้องเอามาต้มก่อนก่อนทำผักถึงจะไม่เหนียว ผิดสูตรนิดหน่อยค่ะ น้องแนทนะคะคอมเมนต์มาแบบนี้ไม่ต้องต้มนะคะคะน้าไดโนเสาร์อะ เอาไปลวกก็พอเพราะว่าถ้าไม่ลวกมันเหนียวจริงๆนะเอาไปลวกอย่าต้มนะคะผ่านน้ำเดือดๆเอาขึ้นเลยเนี่ยคนๆแล้วขึ้นรับรองมาทำกับข้าวอร่อยมาก คอมเมนต์ต่อมาเห็นด้วยกับพี่มิกค่ะว่าว่าความสัมพันธ์คู่สามีภรรยายังไงก็ไม่ควรแยกกันนอนแอบเอ็นดูมีจับมือกุมมือนอนด้วยเวลาเริ่มกรนกุ๊กไก่ลองช่วยจับหัวหน้าพี่มิกหันซ้ายหันขวาเงยหน้าก้มหน้าดูถ้าคลิกได้ที่ก็อาจจะช่วยให้หยุดกรนได้สักพักหนึ่งแล้วกุ๊กไก่ก็ใส่จังหวะนี้รีบหลับซะเลย กุ๊กไก่ทำยังไงรู้ไหมเวลาพี่มิกกรนพี่มิกเนี่ยเวลานอนตะแคงเขาจะไม่กรนเขาจะกรนเมื่อนอนหงาย แล้วนางนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้นะเวลานอนหงายชิมอย่างนี้ใช่ไหม สมมติกุ๊กไก่นอนอยู่ฝั่งนี้ เขากรนอย่างเงี้ยกรน ของเขาเนี่ยพ่นไปกุ๊กไก่ก็จะดันหน้าเขาไปทางนี้ อ่าแล้วก็นอนกรนกรนสักพักก็กรน แล้วก็อย่างเงี้ยหันมาทางเราอย่างเงี้ยผมอยากจะตบให้หน้าหันเลยคือแบบว่าบางทีทะเลาะกันกลางดึกก็มีนะเขาก็จะแบบโอ๊ยโอ๊ยตื่นขึ้นมาเงี้ยบอกโอ๊ยโอ๊ยอะไรกรนใส่หน้าฉันแล้วก็คือแบบเขาก็หันตะแคงข้างไปเลยอีกฝั่งหนึ่งเพราะฉะนั้นก็แบบ <sighs> คอมเมนต์ต่อมาเห็นพี่กุ๊กไก่ทำกับข้าวน่ากินทุกเมนูเลยค่ะคลิปก่อนๆที่ผ่านมาเห็นกุ๊กเห็นพี่กุ๊กไก่ไปเก็บผักป่าคิดถึงเพื่อนพี่กุ๊กไก่มากเลยค่ะคุณเปาล่ากับอีกคนหนึ่งที่ชอบไปเก็บผักด้วยกันคิดถึงพวกเขาจังเลยค่ะอยากให้มาทำคลิปหาผักด้วยกันอีกสนุกและน่ารักกันมากๆเลยค่ะ อืม อยากเหมือนกันพวกเขาก็อยากมาแต่ไม่มีใครว่างและไม่มีใครอยู่ที่นี่อีกแล้วนะคะเปาล่าเขากลับไปประเทศเขา ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่เหมือนจะกลับมาสิ้นเดือนนี้เขามีปัญหาส่วนตัวของเขาเนาะก็ขอเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวของของเพื่อนเนาะแล้วก็อาริยาอีกคนนึงนะคะสองคนนี้เป็นเพื่อนสนิทอาริยาก็เขาไม่ได้อยู่อิตาลีตอนนี้นะเขาอยู่กาตาร์นะคะเพราะว่าเขาตามสามีเขาไปทำงานที่นั่นช่วงช่วงที่ เขากลับมาปีที่แล้วก็เป็นช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะต้องรอเขาย้ายถิ่นฐานกลับมาที่อิตาลีเหมือนเดิมเนาะ คอมเมนต์ต่อมาเห็นคลิปช็อตเล่นเรื่องอาบน้ำให้ลูกแมวในถังเขาก็ยอมให้อาบดีๆอาบเสร็จเช็ดตัวสดชื่นร่าเริงเลยอยากเห็นว่าเหมียวเหมียวของคุณกุ๊กไก่อาบน้ำกันยังไงขอดูหน่อยค่ะน่าจะไม่ได้เห็นนะคะเพราะว่าเราไม่เคยอาบน้ำให้เหมียวเหมียวของเราเลยเพราะไม่มีความจำเป็นนะสัตวแพทย์ที่นี่นะคะจะแนะนำกันทุกคนเลยว่าไม่จำเป็นต้องอาบน้ำให้แมวเพราะแมวเป็นสัตว์เลียขนในน้ำลายของเขาจะมีสารทำความสะอาดโดยธรรมชาติของเขาเองนะคะไม่จำเป็นต้องอาบน้ำให้เลย คอมเมนต์นี้มาจากโพสต์ที่กุ๊กไก่เพิ่งโพสต์ไปไม่กี่วันนี้นะคะลักกี้ตื่นตื่นจากจำศีลแล้ว น่ารักจริงจับได้ไหมคะเขากัดไหมไม่เลยนะคะลักกี้น่ารักมากแล้วก็เชื่องมากไม่มีแบบขี้อายแบบจับแล้วหดหัวไม่มีเลยสามารถปล่อยบนมือสามารถป้อนอาหารได้นะคะน่ารักมากๆจับได้ค่ะ อ้าวหมดแล้วนะคะคอมเมนต์สำหรับเสาร์นี้เอาไว้เจอกันใหม่เสาร์หน้าเนาะอย่าลืมนะใครมีคำถามอะไรเขียนไว้ได้นะคะไม่ว่าจะใต้คลิปเก่าคลิปใหม่แล้วกุ๊กไก่ก็จะรวบรวมมาตอบคำถามในทุกๆวันเสาร์เนาะสวัสดีค่ะ